คือการที่เราจะสมหวังได้เนี่ยมันต้องใส่ใจจริงๆแหละ มันต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าไม่สมหวังทำใจแหละ ปรับใจของเราให้เราได้รู้ว่ามันมีสมหวังและมันมีผิดหวัง
อาจารย์เอ๋คะทำยังไงถึงจะสมหวังในเรื่องความรักคะ
เวลามีความรักคนก็อยากจะสมหวังเนาะ การสมหวังเนี่ยก็คงต้องดูว่ามันเป็นโกหรือเปล่า ในความรักทั้งหมดหรือว่าในความสัมพันธ์ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นโกนะ มันก็เป็นเป้าหมาย เวลาที่เรามีความรักเนี่ยหนึ่งเลยมันต้องรู้จักบริหารความสัมพันธ์แหละ หลายๆคนจะรู้สึกว่าเออก็บริหารร่างกายบริหารจิตใจ แต่จริงๆความสัมพันธ์ก็เป็นอะไรที่ต้องบริหารเหมือนกันนะ เช่นมีเวลาลงทุนกับเวลา พอเราลงทุนกับเวลาไป มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ดี แล้วความสัมพันธ์ดีก็ทำให้ความรักสมหวังได้ เอาความรู้สึกนำมากกว่าวัตถุหรือว่าสิ่งที่เราจะได้ตามมา เพราะฉะนั้นก็จริงใจจริงๆ ลงทุนกับหัวใจของเรา แล้วก็ลงทุนกับความใส่ใจเนาะ คือการที่เราจะสมหวังได้เนี่ยมันต้องใส่ใจจริงๆแหละ มันต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา แต่สุดท้ายแล้วอะการที่เราจะสมหวังได้จริงๆ ความเข้ากันอะเคมีที่มันไปด้วยกันได้อะมันก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องมาดูว่าเออมันมีเคมีที่ไปด้วยกันได้ไหม
แล้วการสมหวังในความรักเนี่ยค่ะมันถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตของเราไหมคะ
ก็ควรสำคัญเนาะ เพราะว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครที่อยากผิดหวัง ผิดหวังแล้วมันปวดใจถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคบกับใครอะเป้าหมายมันคือก็สมหวังอะเออสมหวังได้อยู่ด้วยกัน ได้เป็นคู่กัน เออมันก็ควรจะเป็นโกอันหนึ่ง
แล้วสุดท้ายถ้าไม่สมหวังกับความรักครั้งเนี้ยค่ะควรจะต้องทำยังไงต่อไปดีคะ
ปรับใจ ถ้าไม่สมหวังทำใจแหละ ปรับใจของเราให้เราได้รู้ว่ามันมีสมหวังและมันมีผิดหวัง ชีวิตไม่ได้เต็มไปด้วยความสมหวังทั้งหมดเสมอไป เพราะฉะนั้นคนที่เราคาดหวังว่าสุดท้ายจะอยู่ด้วยกัน แล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ ก็ต้องทำใจนะ ก็ต้องปรับใจ รู้ว่าพูดง่ายแต่ทำยาก แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือ ให้รู้ว่าถ้าความรู้สึกดีๆยังคงอยู่อ่ะ ก็รักษาความรู้สึกดีๆนั้นไว้ ไม่ใช่ทุกคนในโลกจะสมหวัง ผิดหวังบ้างก็ได้ เสียใจบ้างก็ได้ แต่เสียใจแล้วอย่าเสียศูนย์ละกัน ให้ความรู้สึกสัมพันธ์ที่ดียังคงอยู่รักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ และรู้ว่าการสมหวังจริงๆเลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็ได้ หลายๆคนที่ยังอยู่ท่ามกลาง ไม่แน่ใจว่าจะสมหวังดีหรือว่าจะผิดหวังดี ก็อย่าลืมนะคะ ขอให้สมหวังจริงๆ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ใช่ช่วยกดแชร์ และแท็กเพื่อนมาด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan